สวัสดีครับ โอ้อยู่กับผม DIY ทุกอย่างที่คิดได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการวางแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาแบบนี้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็มาพูดถึงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมก็ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะครับบนหลังคานี้ พอดีผมจะขึ้นมาทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์นี้นะครับ ก็เลยจะมาเล่า เรื่องการ วางแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเรื่องของการวางแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคานี้นะครับ ว่าผมวางไง เรามาดูร่องรอยกัน เลยนะครับ นี่ก็ ผมใช้งานมาเกิน1 ปีแล้วนะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่เห็นอยู่นี้ นี่ครับ ก็จะมีคราบฝุ่นคราบอะไร เยอะแยะนะครับ ก็ พอดีขึ้นมาทำความสะอาดนะครับ ก็จะมาดู ร่องรอย ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่มันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ตามหัวข้อเลยครับ เราวาง โดยไม่ยึดกับอะไรเลยได้ไหม อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือผมวางไว้เฉยๆนะไม่ได้ยึดกับอะไรเลยนะครับ นี่ ของตัวแผงโซลาร์เซลล์เองก็มันก็มีน้ำหนักอยู่ ประมาณ20 กิโลกรัม นะครับ ก็เลยเอามาวางไว้แบบนี้เลยนะครับ ผมก็วางไว้มาเป็นปีแล้วนะครับก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรนะครับ พื้นที่ที่ผมอยู่ก็หน้าลมมันก็ลมก็แรงอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับเผื่อใครอยากรู้นะครับ ผมก็วางไว้อยู่อย่างนี้นะครับนี่ครับ ไม่ได้ยึดติดกับอะไรเลย ก็จะมีคราบ ฝุ่นคราบอะไรมาเกาะนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทำความสะอาด หน่อยก็จะดีนะครับ ก็เป็น แผงโซลาร์เซลล์ขนาด340 วัตต์นะครับที่เห็นอยู่นี้ ก็ เอามาวางไว้อยู่เฉยๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องยึดกับอะไร ถ้าเราทำความสะอาดมันนะครับ การผลิตกระแสไฟฟ้าเขาก็จะดีขึ้นหน่อยมันก็จะดีขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ดูบรรยากาศนะครับ ตามทุ่งนา ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับว่าเผื่อใครอยากจะทำแบบนี้นะครับ โดยที่วางไว้เฉยๆก็ ประหยัดงบในการทำที่วางแผงได้นะครับ ก็ใช้งานได้ดีอยู่ครับ พอดีแถวนี้มันก็มีต้นไม้เยอะนะครับ พอที่จะบังลมได้ แผงก็มีขนาดใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ ถ้าลมจะพัดให้ปลิวให้พัด ลอยไปได้นี่ก็คงต้องลมที่แรงจริงๆนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ วางไว้แบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ได้ยึดกับอะไรเลย อนาคตก็ไม่แน่นะครับ ตอนนี้คือยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยเอามาวางไว้ ใช้ก่อนนะครับ ก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ